การดำเนินงานด้านการป่าไม้ของประเทศไทย ในการส่งเสริมการค้าไม้ที่ถูกกฎหมาย สร้างความร่วมมือกันในการปกป้องรักษา และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ รวมทั้งส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจ และเพิ่มขีดความสามารถด้านการค้า ตามกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG ออสเตรเลียกับไทยเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาเนิ่นนาน นับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2495 ออสเตรเลียและไทยมีความสัมพันธ์ด้านการค้าติดอันดับ1ใน 10 การลงทุนระหว่างกัน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศหนึ่งที่มีความร่วมมือกับประเทศไทยด้านการป่าไม้ โดยเฉพาะการส่งเสริมการค้าขายไม้ และผลิตภัณฑ์ไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในปี 2563 ถึง 2564 ประเทศไทยส่งออกไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ไปออสเตรเลียคิดเป็นมูลค่ากว่า 1,071 ล้านบาท และนำเข้าเป็นมูลค่ากว่า 793 ล้านบาท โดยมีสินค้าและผลิตภัณฑ์จากไม้สำคัญสำคัญที่ส่งออกจากไทยไปออสเตรเลีย เช่น กระดาษ บรรจุภัณฑ์จากกระดาษ เป็นต้น ในโอกาสนี้ พณท่านอลัน แมคคินนอน เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ได้กล่าวถึงความร่วมมือระหว่างไทยกับออสเตรเลีย เพื่อต่อสู้กับการตัดไม้ที่ผิดกฎหมาย
Australia, as a net importer of forest products, has a responsibility to do all we can to ensure that we limit the risk of illegally harvested timber products from entering our market. In 2012, Australia's Illegal Logging Prohibition Act was implemented. The regulation under this Act requires Australian timber importers to gather information on products from their supplier and conduct a risk assessment to ensure that the timber that they're buying has been legally sourced. To help Australian importers with this process, Australia and Thailand have worked together to develop a document called a Country Specific Guideline. This document sets out what legal timber production looks like in Thailand and how it can be verified. This means Australian importers can more easily work with their suppliers to ensure timber products imported from Thailand are legal. I am very pleased that these guidelines will help make the trade between our two great countries easier and will preserve the forests for future generations.
ประเทศไทยในฐานะที่เป็นผู้ส่งออกสินค้าป่าไม้ที่สำคัญไปยังประเทศออสเตรเลีย และให้ความสำคัญต่อความยั่งยืนของป่าไม้ และการให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการค้าไม้ที่ถูกกฎหมายมาโดยตลอด ได้ให้ความร่วมมือกับประเทศออสเตรเลียอย่างเต็มที่ในการจัดทำคู่มือการตรวจสอบความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ ระหว่างประเทศไทยกับเครือรัฐออสเตรเลีย Country Specific Guideline หรือ CSG
ประเทศไทย ในฐานะผู้ส่งออกสินค้าไม้ และผลิตภัณฑ์จากไม้ไปยังประเทศออสเตรเลีย ได้มีความพยายามในการส่งเสริมเศรษฐกิจภาคป่าไม้ ตามยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายป่าไม้แห่งชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งล้วนแต่ให้ความสำคัญในการส่งเสริมการปลูกสร้างสวนป่าภาคเอกชน โดยไม้ที่ได้จากการทำสวนป่านั้น มีความถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และผู้ปลูกสร้างสวนป่าในภาคเศรษฐกิจอื่นๆ เช่น ภาคแรงงาน ภาคขนส่ง รวมทั้งเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าไม้ตามธรรมชาติ ที่อยู่ในระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ ในขณะเดียวกัน ก็มีส่วนสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ กรมป่าไม้ได้ดำเนินการร่วมกับกระทรวงเกษตร น้ำ และสิ่งแวดล้อมของประเทศออสเตรเลีย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคอุตสาหกรรม เข้ามามีส่วนร่วม และเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่คู่มือการตรวจสอบความถูกต้องตามกฎหมายป่าไม้ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศออสเตรเลีย ได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่าย และประกาศเผยแพร่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เป็นต้นมา
คู่มือการตรวจสอบความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ ระหว่างประเทศไทยกับเครือรัฐออสเตรเลีย หรือ CSG เป็นคู่มือสำหรับผู้ประกอบการนำเข้าสินค้าไม้ในออสเตรเลีย โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการของสินค้าไม้ที่ถูกกฎหมายจากประเทศไทย และเอกสารประกอบแต่ละกระบวนการ ซึ่งจะช่วยให้ผู้นำเข้าสามารถประเมินความเสี่ยงก่อนการนำเข้า ว่าสินค้านั้นมีโอกาสที่จะมาจากไม้ที่ตัดอย่างผิดกฎหมายหรือไม่ ทั้งนี้ข้อมูลในคู่มือฉบับนี้ไม่ได้มีการเพิ่มข้อกำหนดการใดๆในการค้าแก่ไทย โดยครอบคลุมสินค้าพิกัดศุลกากร 44 47 48 และ 94 โดยทั้งนี้ผู้ประกอบการไทยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะแสดงเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องตามที่ระบุไว้ในคู่มือให้แก่ผู้นำเข้าออสเตรเลีย การแสดงเอกสารจะช่วยอำนวยความสะดวกต่อการค้าสินค้าไม้ไปยังออสเตรเลีย เป็นการเพิ่มโอกาสทางการค้าให้อุตสาหกรรมของไทย ความร่วมมือในการจัดทำคู่มือการตรวจสอบความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ระหว่างประเทศไทยกับเครือรัฐออสเตรเลียหรือ CSG เป็นเพียงตัวอย่างความร่วมมือระหว่างสองประเทศด้านการป่าไม้ นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งผ่านเวทีนานาชาติทั้ง APEC และ UN Forum on Forest เป็นต้น
ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ไทยและออสเตรเลียได้จัดทำคู่มือนี้ขึ้น คู่มือนี้เป็นผลที่เกิดจากต้นไม้แห่งความร่วมมือที่ทั้งสองประเทศปลูกและดูแลมาเป็นระยะเวลานาน และถือเป็นของขวัญที่ดีมาก ในโอกาสที่ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศครบรอบ 70 ปีในปีนี้ ผมหวังว่าคู่มือนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกต่อการค้าผลิตภัณฑ์ไม้ที่ถูกกฎหมาย จากไทยไปยังออสเตรเลีย นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังมีความร่วมมือกันใน ระดับนานาชาติทางเวทีสหประชาชาติและ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจใน เอเชียแปซิฟิกหรือ APEC เชื่อมั่นว่าสองประเทศจะเป็นพันธมิตร เพื่อถอดเสื้อการค้าลักลอบตัดไม้และ สนับสนุนการค้าไม้ที่ถูกกฎหมายครับ โดยความร่วมมือนี้ชี้ให้เห็นว่าทั้งสองประเทศสนับสนุนการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนครับ ยังช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ของเรา ป่าไม้ของโลก เพื่อส่งต่อในลูกหลานของเราในอนาคตครับ
ในนามของกรมป่าไม้นะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณ กระทรวงเกษตร น้ำ และสิ่งแวดล้อมของประเทศออสเตรเลีย และสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการทำคู่มือจนสำเร็จในวันนี้นะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ค้าสินค้าไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะครับ เป็นไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับสำหรับประเทศไทยเอง นะครับ จะร่วมมือกับนานาชาติในการดูแลรักษาป่า และส่งเสริมนะครับสนับสนุนให้มีการค้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย และในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม รัฐมนตรี เอเปกด้านป่าไม้นะครับผมคิดว่า หลังผลของการประชุมก็จะสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคป่าไม้ของประเทศที่เข้าร่วมประชุมครับ